สวัสดีค่ะ น้องเปียค่ะ ที่ปรึกษาการขาย Ford Surat เอ็ม เอส เค นะคะ สำหรับวันนี้ค่ะน้องเปียนะคะ แนะนำรถในส่วนของรุ่น XL Plus Sport นะคะ ราคาเปิดตัวนะคะ จะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน นะคะ สีที่คุณลูกค้าเห็นตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสีดำค่ะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ ก็จะเห็นชัดเจนค่ะ จะเป็นกระจังหน้าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ออกแบบมาจากโรงงานของ Ford เลยนะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้าแบบรมดำแบบรังผึ้งนะคะ ตัวนี้เห็นได้ชัดเจนค่ะ แล้วก็กันชนด้านหน้าจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ในส่วนของไฟหน้าค่ะ ไฟหน้าก็จะมีการรมดำมาให้เรียบร้อย ทำให้รถเนี่ยดูมีมิติและสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของด้านข้างค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะสำหรับล้อนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นล้อนะคะ เป็นแม็กรมดำมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ เป็นยาง Bridgestone นะคะ ตัวนี้นะคะ สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะคะ ขนาดของวงล้อนะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์บ่งบอกถึงรุ่นนะคะ แล้วก็เครื่องยนต์นะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ด้านข้างเลยค่ะ ในส่วนกระจกมองข้างค่ะ ตัวนี้ก็สามารถปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ บันไดข้างค่ะ เป็นสีดำนะคะ มือจับประตูเป็นสีดำนะคะ ถังน้ำมันนะคะ บรรจุได้ แปดสิบ ลิตรนะคะ รุ่นนี้ค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ด้านหลังจะเห็นได้ชัดเจนนะคะ จะมีโลโก้นะคะคำว่า Sport นะคะ แล้วก็คำว่า Ranger นะคะ สัญลักษณ์คำว่า Ford นะคะ ตัวนี้จะเห็นได้ชัดเจนเลยค่ะ มาพร้อมกับกันชนด้านหลังนะคะ ซึ่งเป็นสีดำนะคะ ค่ะ เป็นตัวนี้เป็นดำเงานะคะ รมดำมาให้เรียบร้อยนะคะมาดูในส่วนของด้านในกันนะคะ ด้านในนะคะ อันนี้เลยค่ะ ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ก็จะมีปุ่ม Multifunction นะคะ ด้านซ้ายก็จะเกี่ยวกับ Multifunction เครื่องเสียงนะคะ Entertainment นะคะ ด้านนี้นะคะ แล้วก็มาในส่วนของอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ก็จะเป็น Multifunction ก็ตัวนี้จะเป็นในส่วนของการดูเครื่องยนต์ต่างๆนะคะ ปุ่มสัญลักษณ์ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นระบบไฟนะคะ สามารถปรับได้นะคะ สามารถปรับไฟในเรือนไมล์ลดสูงต่ำได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นระบบ Central Lock นะคะ หน้าจอค่ะ ภายในเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ หน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอสัมผัส แปด นิ้วนะคะ สามารถรองรับ Apple CarPlay นะคะ แล้วก็ Android Auto ได้ด้วยนะคะ ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะคะ มาพร้อมกับระบบเกียร์ หก สปีดนะคะตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันค่ะ รุ่นนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าค่ะ จะเห็นได้ชัดเจนเลยค่ะว่าการวางเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้เราวางไว้อยู่ในระดับที่สูงนะคะ ไดชาร์จก็สูงนะคะ เพื่อช่วยในเรื่องของการที่การลุยน้ำ แปดสิบ เซนนะคะ ตัวนี้เราสามารถลุยน้ำได้นะคะ ซึ่งเหมาะกับสภาวะตอนนี้เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ ถ้าเกิดคุณลูกค้าสนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมรถจริงนะคะ ได้ที่โชว์รูม Ford เอ็ม เอส เค สุราษฎร์ธานีนะคะ หรือจะติดต่อน้องเปียมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ ค่ะ สองเก้าหก สองหกสามหก นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ สนใจทุกรุ่นเรามีขายทุกรุ่นนะคะสำหรับ Ford Surat เอ็ม เอส เค ฝากไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ